ตอนนี้ทำการ test run เครื่อง ของคุณธรรมนิตนะครับ โดยจะ คั่วกาแฟจริงแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นแล้วนะครับ มีอุณหภูมิ bean temp แล้วก็ air temp นะครับ ส่วน กราฟตอนนี้ยังไม่ได้เดินกราฟนะครับแต่อุณหภูมิขึ้นนะครับ อุณหภูมิในโปรแกรมขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อุณหภูมิด้านบนที่เป็นสีแดงจะเป็นอุณหภูมิ จับตรงเม็ดกาแฟนะครับ เดี๋ยวตอนคั่วเม็ดจริงผมก็จะ ทำการพอดกราฟนะครับ ต่อสายนะครับ สายนี้เป็นสายยาวตลอด สายยี่ห้อ G-Link นะครับ ถ้ายี่ห้ออื่นกลัวมันจะไม่ดีครับ ดูที่เปลวไฟนะครับ ตอนนี้ใส่เม็ดกาแฟ จำนวน 3 กิโลไว้ใน hopper เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากอุณหภูมิไม่ขึ้นนะครับ ให้ถอด สาย USB ตรงนี้หรือว่าตรงที่หน้าเครื่องก็ได้นะครับถอด แล้วก็เสียบใหม่ เดี๋ยวรอสักครู่ กราฟขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิใกล้ถึง 200 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาจะชาร์จเม็ดกาแฟลง พร้อมจับเวลา เวลาในการ warm เครื่องประมาณ 20 นะครับ 20 นาที 15 ตอนนี้ 15 เครื่องได้แล้วนะครับ เครื่องอื่นผมเซตไว้ที่ประมาณ 20 ตอนนี้ชาร์จ เริ่มจับเวลานะครับ อุณหภูมิเม็ดเริ่ม drop ลงแล้วนะครับ นี้ผมตั้งแก๊สให้มัน ตามโปรไฟล์ที่ตั้งไว้นะครับ ก็คือ ตั้งแก๊สที่ประมาณ 3 kPa นะครับ ส่วนไอตัว pressure วัดแก๊สตัวนี้มันหยาบไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอยู่ นะครับ ตอนนี้ควันเริ่มขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เข้านาทีที่ 5 นะครับ เม็ดจะต้องเริ่มเป็นสี เหลือง เม็ดเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ ตอนนี้เข้านาทีที่ 7 แล้วนะครับ นาทีที่ 7 ใกล้นาทีที่ 8 นะครับ เม็ดเป็นสีบราวน์แล้วนะครับ ตอนนี้ ส่วนเม็ดกาแฟ ตัวนี้เป็นเม็ดกาแฟสำหรับรองเครื่องนะครับ จะเป็นเม็ดกาแฟเกรดต่ำเป็นเม็ดกาแฟที่ เอาไว้รองเครื่องเฉยๆนะครับ ตอนนี้เม็ดกาแฟเริ่มแคกแล้วนะครับ เริ่มแคกที่ นาทีที่ 10นะครับ นาทีที่ 10กว่า นี่หรอ ดัง ดัง ถ้าเราอยากจะให้มันแคกเร็วกว่านี้ก็ต้องตั้งไฟแรงอีกนะครับ แรงอีกนิด ตรงนี้ตั้งไฟอยู่ที่ประมาณ 4 kPa ครับผม น่าจะแคกที่อุณหภูมิ 190นาทีที่ 13 แล้วครับ Second crack ล่ะ Second crack ที่อุณหภูมิที่นาทีที่ 13 นะครับ เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับ เปิด Cooling Mix แก๊ส ส่วนลม cooling ออกด้านนี้นะครับ ลมจะแรงนะครับ